สวัสดีครับ ผมหมอชาตรีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนน่าน กลับมาคุยกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิทยาลัยชุมชนน่านได้รับความไว้วางใจจากสถาบันวิทยาลัยชุมชน จะมีการ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการว่าด้วยเรื่องเกณฑ์มาตรฐานอุดมศึกษาของอาเซียน คือ เอ ยู เอ ยู เอ็น คิว เอ นะฮะ ใน วิทยาลัยชุมชนทั่วภาคเหนือรวมทั้งสิ้น หก แห่งจะมาประชุมกันที่น่านระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ผมยังไม่พูดเรื่อง AUN-QA นะครับ แต่ผมอยากจะ เล่าสถานการณ์ที่ท่านผู้ชมอาจจะ เจอสถานการณ์คล้ายกับผม เปรียบอย่างนี้ครับ ผมไปเดินในห้างสรรพสินค้า คนขวักไขว่เลยนะครับ มีของมีโฆษณา มีอะไรเยอะแยะเลย แต่เอิญๆนะครับ ไปกับภรรยาแล้วหลง หันไปหันมาก็มีแต่คนที่ไม่รู้จัก นี่คือสถานการณ์ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง และแต่ละคนต่างเป็นคนแปลกหน้าซึ่งกันและกัน แต่ความคาดหวังของคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่หลายองค์กรการศึกษาระบุไว้นะครับ ลองคอยฟังดูนะ อันแรกมีความคิดสร้างสรรค์ อันที่สองก็เก่งการใช้นวัตกรรม อันที่สามแก้ปัญหาเป็น อันที่สี่ทำงานเป็นทีมกับคนอื่นได้นะครับ อันที่ห้าสื่อสารเก่ง โอ้โห ผมว่า ห้าข้อนี้ก็ มหาวิทยาลัยก็เหนื่อยนะครับ เพราะ เมื่อประมาณ หกสิบเจ็ด ปีที่แล้ว Bloom ได้บอกไว้เลยว่าในเรื่องของการศึกษานั้นจะต้องให้มีสมดุลสามเรื่อง ระหว่างความรู้ ระหว่างอารมณ์ความรู้สึก และระหว่างการใช้มือหรือการใช้ action ถึงได้เรียกว่าเป็น ระดับของการเรียนรู้ของ Bloom นะฮะ ถ้าผมใช้โทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์หาภรรยาที่พลัดหลงกันในห้างสรรพสินค้า จะเจอกันง่ายไหมครับ แน่นอนครับ นัดเจอกันที่หน้าบันไดเลื่อนอีกห้าที่เจอกันได้เจอกันเลย เกณฑ์มาตรฐาน AUN-QA คือโทรศัพท์มือถือแบบนั้นครับ ทำให้ ท่ามกลางความสับสน ท่ามกลางความคาดหวัง ท่ามกลางผู้เรียนที่ไม่รู้จะเรียนอะไรหาตัวเองยังไม่เจอนะฮะ เกณฑ์คุณภาพการศึกษาของอาเซียนที่ชื่อ AUN-QA เนี่ยน่าจะทำให้ทุกอย่างมาบรรจบกันได้ แต่ไม่ใช่สูตรสำเร็จนะทำหน้าที่เปรียบเสมือนโทรศัพท์มือถือแล้วครับทำให้คนมาเจอกันท่ามกลางคนแปลกหน้าท่ามกลางความสับสนโอลหม่านในห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนิดนึงครับว่า กรอบคิด ที่ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนน่านและทีมงานต้องเตรียมสมองไว้ก่อน ก่อนที่จะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยนะครับมีอะไรที่เราต้องทำการบ้านก่อนเดี๋ยวพบกันครับ เอกสารประกอบการพูดคุยในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือ เป็นการนำเสนอการบรรยายรวมทั้งนะครับเป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเจ้าของผลงานคือรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรชุติมาสกุลแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรีครับ ในเอกสารชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นเอกสารประกอบการประชุมของผู้เข้าร่วมจาก วิทยาลัยชุมชนหกแห่งในภาคเหนือรวมทั้งสิ้นแปดสิบสามคน ระหว่างวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่โรงแรมน่านตรึงใจ ผมได้ทำโน้ตเอาไว้ครับว่า สิ่งที่ท่านอาจารย์วิเชียรชุติมาสกุลได้เน้นเอาไว้เรื่องของ ไอ เปก และสิ่งที่ผู้บริหารต้องคิดก่อนต้องทำให้เป็นระบบคืออะไร คำถามที่ผู้บริหารจะต้องตอบตัวเองให้ได้ครับ ทำไมต้องเป็น AUNQA โอ้นี่เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะว่าในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนั้นผมใช้เครื่องหมายว่าคนศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับมันซับซ้อนมากเลยครับทั้งนี้เนี่ยนะครับต้องอาศัยคนที่อยากได้คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ใส่ใจนวัตกรรมรู้ผิดชอบชั่วดีมีวิจารณญาณแก้ปัญหาเป็นสื่อสารดีทำงานกับคนอื่นเป็นทีมได้ มันซับซ้อนเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในคนนะฮะมองไม่เห็นนะครับพอมันมองไม่เห็นเนี่ยมันโอ้โหผมว่ามันก็ลำบากนะเรียกว่าเป็น intangible นะฮะอันที่สองก็คือ ผลลัพธ์นี่มีหลายมิตินะครับเป็นเรื่องของความรู้ก็ใช่เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกก็ใช่เป็นเรื่องของ action based เรื่องของทักษะก็ใช่ขั้นสุดท้ายมันจะต้องตกผลึกเป็นบุคลิกของผู้เรียนครับเพราะว่าเมื่อตกผลึกเป็นบุคลิกของผู้เรียนแล้วเนี่ย คนนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานจะไปที่ไหนก็จะถูกเลือกก่อนนะครับเผลอๆเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้ประกอบการเลยก็ได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยบลูมส์เนี่ยนะครับได้พูดเอาไว้นะครับก็คือเรื่องของ cognitive domain นะฮะนี่เขาพูดไว้ตั้งแต่ปีหนึ่งพัน เอ่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พศสองสี่เก้าเก้านะครับเรื่องของความรู้นะครับอันที่สองก็คือเรื่องของทักษะ action base แต่เรื่องที่ใหญ่สุดนะครับก็คือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะฮะที่เรียกว่า affective หรือ emotional base นะฮะ ทันปัจจุบันก็คือ mindset นะครับ growth mindset เป็นยังไงอะไรแบบนั้นนะครับหรือ soft power ตลาดที่ใหญ่สุดในโลกต่อไปนี้เนี่ยนะครับเรื่องของ soft power เนี่ยเล่นกับเรื่องนี้โดยตรงอารมณ์ความรู้สึกนะครับสรุปว่า โลกต้องการคนที่มีทักษะหลากหลายเอ๊ะแล้วเราเป็นอุดมศึกษาล่ะเราจะทำอะไรได้บ้าง ถ้าไม่มีใครมาเรียนกับเราเนี่ยนะครับและอาจารย์เดือดร้อนก็คือถูกลดขั้นเงินเดือนนะครับไม่ได้โบนัสเงินเดือนลดลงเนี่ยผมคิดว่าทุกมหาวิทยาลัยยังไงยังไงก็ต้อง หาวิธีเอาตัวตัวให้รอดครับ คราวนี้มาระบุไว้เลยครับว่า AUNQA เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราระบุไว้เลยว่าผู้ที่เรียนจบจากวิทยาลัยชุมชนน่านเนี่ยนะครับระบุไว้ชัดเจนเลย มีความน่าเชื่อถือเลยว่าผู้เรียนเนี่ยจบไปแล้วเขารู้อะไรมีทักษะอะไรมีทัศนคติมีคุณค่าแบบไหน เพื่อคนนั้นจะได้ถูกจ้างถูกเลือกมีโอกาสมีงานทำนะครับ นี่ก็คือคำถามที่ผู้บริหารจะต้องตอบว่าทำไมถึงต้องทำ AUNQA ต้องตอบเรื่องนี้ให้ได้ แล้ว AUNQA มันคืออะไรครับ นี่ก็คือคำถามที่ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ คือคำถามที่ตอบคำว่า what นะฮะคือผมนิยามไว้เลยครับว่าเป็นกระบวนการประกันคุณภาพ ที่เราเรียกว่า outcome based education หรือว่าเป็นการศึกษาที่เน้นผลลัพธ์นะครับ ซึ่งพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของหลักสูตรและบริการตามบริบทของสังคม และนะครับความต้องการของผู้เรียนที่แปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา AUNQA เป็นเพียงเกณฑ์ครับเหมือนกับ เอส พี อี ซี นะครับแต่ละวิทยาลัยชุมชนต้องศึกษาประเมินบริบทของตัวเองนะครับ แล้วก็เอามาปรับใช้เพื่อประกันได้ว่า expect learning outcome นะฮะเวลาคนเขาเรียนกับเราเขาก็จบมาแล้วเขาได้อะไรเนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปตามที่คาดหวังและออกแบบไว้ครับเออความจริงมันก็มันก็ไม่ง่ายนะครับ แต่ผมก็คิดไว้ก่อนว่าถ้าจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นจริง อย่างน้อยก็ในวิทยาลัยชุมชนน่านเนี่ยครับสิ่งที่ต้องทำอันแรกคือ ระบุไว้เลยครับว่า AUNQA ไม่ใช่ภาระของคนใดคนหนึ่งนะครับ จะไปโยนให้คนใดคนหนึ่งแบกไว้ ไม่ใช่นะครับเผลอๆจะไม่รอด เรื่องที่สองคือแต่ละหลักสูตรเรามี หก หลักสูตรอนุปริญญานะครับ ต้องรวมทีมขึ้นมาเรียนรู้เรียนเร็วเรียนช้าไม่เป็นไรนะครับ แต่อาศัยการเรียนรู้เป็นทีมแล้วก็การถกแถลงกันนะครับปรึกษาหารือกันในทีม อย่างเช่นที่ เอส พี อี ซี เคยทำสำเร็จมาแล้วครับ นี่ก็เป็นความคิดเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการเวิร์กช็อปโดยนะครับท่านอาจารย์วิเชียรชุติมาสกุลในสัปดาห์หน้าที่โรงแรมน่านตรึงใจครับ ถ้ามีความก้าวหน้าผมก็จะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ